Ten, nine, eight, seven, six, five, four, three, two, one, zero.
เอาละครับ ก็กลับมาเจอกันอีกครั้งแล้วนะครับ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะ ก็เนื่องจากผมไม่ค่อยว่างนะครับ ก็ต้องเตรียมสอบโรงเรียนทหารนะครับ แล้วก็ อ่า หมดไฟในการทำคลิปด้วยนะครับ ไม่ค่อยมีอารมณ์ในการทำคลิปสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนตัวจรวดนะครับ แล้วก็ตัวดาวเทียมนะครับ ผมก็ไปยืมคนอื่นมานะครับ เนื่องจากก็ไม่ค่อยมีเวลาในการสร้าง แล้วก็อาจจะขี้เกียจด้วยแหละ อ่า ส่วนเครดิตนะครับ ก็อยู่ที่ใต้คลิปเลยนะครับ แล้วก็ อ่า ชื่อช่องนะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนนะครับ แต่อันนี้ก็จะเปลี่ยนไม่มากแล้วนะครับ ก็จาก Space Day นะครับ ก็มาเปลี่ยนเป็น Tull Day นะครับ ไอ้คำว่า Tull เนี่ยมันเป็นภาษานอร์เวย์นะ แล้วก็ออกเสียงเป็นภาษาไทยนะครับ ซึ่งถ้าแปลเป็นภาษาไทยทั้งหมดนะครับ ก็แปลว่าวันไร้สาระนั่นเองนะ ส่วนปกคลิปนะครับ ผมก็ยังคิดอยู่นะว่าจะเอาเป็นแบบไหนดี ตอนแรกก็จะว่าเป็น อ่า เป็นแบบ เป็นเหมือนเดิมนี่แหละ แค่เปลี่ยนตัวอักษรนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คิดว่าจะเปลี่ยนเป็นแบบเป็นรูปตัวเองนะครับ อืม แล้วก็อาจจะเห็นหลายคลิปนะครับ ที่ผมทำภารกิจหรือว่าโปรเจกต์ตามในชีวิตจริงเนี่ย ผมอาจจะไปเอายานหรือว่าตัวจรวดของคนอื่นมานะครับ เนื่องจากผมไม่ค่อยชอบ อ่า อะไรที่แบบทำตามในชีวิตจริงสักเท่าไหร่เนาะ แต่ก็มีคนขอมานะครับ แต่บางอันผมก็แบบคิดจะทำเองนะ อ่า แต่จริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนแบบชอบทำที่อะไรที่อิสระมากกว่านะครับ เป็นสไตล์ของตัวเองนะครับ อย่างเช่น ปีนี้ก็จะมีโปรเจกต์ใหญ่ของผมนะครับ ที่จะสร้างเป็น อ่า จรวดของตัวเองนะครับ แล้วก็ไปตั้งอาณานิคมนู่นนี่เป็นแบบ เป็นซีรีส์ เป็นเรื่องราว ในแต่ละภาคก็อาจจะ อ่า ทำให้มันพยายามจะทำให้มันแบบเป็นเรื่องราวที่ติดต่อกันนะครับ แล้วก็จะเริ่มทำอีกเกมแล้วนะครับ ก็คือเกม Truck Simulator Ultimate นั่นเองนะแล้วก็เรื่องสุดท้ายนะครับ ก็คือเรื่องสถานีอวกาศสำหรับสายฟรีที่ผมได้เคยทำการสอนสร้างไปนะครับ ก็ดูจากคอมเมนต์แล้วนะก็ มีปัญหากันเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ ด้านการขนส่งนะ ในเร็วๆนี้นะครับ ผมก็จะทำคลิปออกมาให้ดูนะครับ และนี่ก็เป็นตัวดาวเทียม Broven นะครับของ เอ เอฟ เอส ที เอช นะครับ ก็เป็นดาวเทียมสำรวจทรัพยากรโลกนั่นเองนะ ส่วนตัวจรวดก็เป็นของอ่าสวาเชอร์นั่นเองนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็เจอกันคลิปหน้านะครับ